อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
เมสซี่ถูกแฟนบอล PSG โห่ใส่หลังประกาศชื่อในสนาม เลียโนเลเมสซี่แนวรุกของ PSG ถูกแฟนบอลทีมตัวเองโห่ใส่อย่างหนักระหว่างเกมลีกเอิงที่เปิดบ้านพ่ายกับลียง 0-1 เลียโนเลเมสซี่ตกเป็นข่าวย้ายกลับไปบาร์เซโลนาเมื่อสัญญาของเขาจะหมดลงในซัมเมอร์นี้ โดยราฟาเอล ยูสเต้รองประธานสโมสรบาร์เซโลนาก็ออกมายอมรับพวกเขาได้ติดต่อหาตัวแทนของเมสซี่แล้วด้วย ล่าสุดเมสซี่โดนแฟนบอล PSG โห่ใส่ขณะที่โฆษกสนามประกาศรายชื่อก่อนแข่ง แม้จะมีอีกหลายเสียงที่พยายามส่งเสียงเชียร์เจ้าของบัลลงดอร์7สมัยก็ตาม ดาวเตะวัย 35 เคยโดนแฟนบอลโห่ใส่ตอนประกาศรายชื่อมาแล้วในเกมที่ต้นสังกัดแพ้คาบ้านให้กับแรน 0-2 เมื่อเดือนที่แล้วก่อนเจ้าตัวจะตรงเข้าอุโมงค์ไปก่อนใครเพื่อนหลังจบเกม ทั้งนี้ความพ่ายแพ้นัดล่าสุดทำให้ PSG ห่างจากอันดับ 2 และ 3 อย่างลองและมาร์เซเหลือเพียง 6 แต้มเท่านั้นและมีเกมเหลืออีกแค่ 9 นัด อองรีแนะนำเมสซี่กลับบาร์ซ่าหลังโดนแฟน PSG โห่ใส่อย่างหนัก กองเชียร์ปารีสกลุ่มหนึ่งโห่ใส่เลียโนเลเมสซี่อย่างรุนแรง ทำเอาเทนี่อองรีทนไม่ไหวพร้อมกับบอกว่าเมสซี่ควรจะกลับไปเล่นที่บาร์เซโลนาจะดีกว่า แฟนบอลบางส่วนของ PSG ยังคงโห่ใส่เลียโนเลเมสซี่กองหน้าคนดังของทีมอย่างหนักหน่วงในเกมลีกเอิงฝรั่งเศสนัดที่ทีมรักของพวกเขาแพ้กับลียง 0-1 คารังปาร์คเดอะแปลงเมื่อวันอาทิตย์ที่ 2 เมษายนที่ผ่านมา เมสซี่กลายเป็นคนที่แฟนบอล PSG ไม่ชอบหน้าอย่างหนักในช่วงพักหลังเนื่องจากพวกเขามองว่าเมสซี่ทำผลงานไม่ตรงตามที่พวกเขาคาดหวังไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการที่ทีมตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายศึกแชมเปี้ยนส์ลีกใน 2 ซีซั่นที่ผ่านมา ที่แข้งวัย 35 อยู่กับ PSG ทั้งนี้แฟนบอลปารีสบางกลุ่มโห่ใส่เมสซี่ตั้งแต่เกมก่อนๆแล้วล่าสุดพวกเขาก็ส่งเสียงโห่ดังลั่นตอนที่โฆษกสนามพูดชื่อเมสซี่ในช่วงประกาศรายชื่อก็เริ่มเกมการแข่งขัน ซึ่งเทอรี่ อองรีอดีตยอดยาวยิงชาวฝรั่งเศสที่ทำหน้าที่กูรูในเกมนี้ตำหนิแฟนบอล PSG ว่าทำตัวไม่เหมาะสมที่โห่ใส่นักเตะระดับเมสซี่ พร้อมบอกว่าดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาให้ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาภายหลังเมสซี่จะหมดสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาลนี้ มันน่าอับอายมากๆที่ได้ยินเสียงโห่จากแฟนบอลในปาร์คเดอะแปลง คุณไม่ควรจะโห่ใส่นักเตะที่ทำผลงานได้ดีที่สุดของทีม ที่ทำไป 13 ประตู 13 แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ ส่วนตัวแล้วผมอยากเห็นเขาแขวนสตั๊ดที่บาร์เซโลนาในกรณีการค้าแข้งในยุโรป ส่วนหลังจากนั้นผมไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรต่อ ผมไม่ชอบเลยกับการที่เขาจะต้องบอกลาบาร์ซ่าในรูปแบบนั้น หลังจากที่เขาทำทุกอย่างเพื่อทีมมาโดยตลอด เห็นแก่ฟุตบอลเถอะเขาควรกลับไปที่บาร์เซโลนา คริสตอฟ กอลเตเย่ยืนยันไม่ลาออกจากตำแหน่งกุนซือและจะขอสู้ต่อจนจบซีซั่น ปารีสแซงต์แชร์แมงพลาดท่าพ่ายให้กับลียง 0-1 ในศึกลีกเอิงวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ทำให้ยอดทีมจาก PSG แพ้คาบ้านเป็นเกมที่ 2 ติดต่อกัน หลังจบเกมนัดล่าสุด สื่อฝรั่งเศสสอบถามเกาเตเย่อีกครั้งว่าจะลาออกหรือไม่ หลังพาทีมแพ้ไปแล้ว 8 นัดเมื่อเข้าสู่ปี 2023 มันเป็นความพ่ายแพ้นัดที่ 8 ในปี 2023 ซึ่งผมถือว่าเยอะเกินไป พวกเราเสียกำลังหลักหลังจากผ่านไปแต่ละนัด ผมจะลาออกหรือไม่ ผมจะสู้จนจบเกม คุณต้องแสดงออกมาให้เห็นแตกต่างจากนี้ อาจจะมีความเหนื่อยล้าหลังจากช่วงเกมทีมชาติ แต่พวกเราจะตอบสนองในนัดถัดไป พวกเราต้องตอบสนองในฐานะแชมเปี้ยน ผมกล้าที่จะแสดงความคาดหวังว่าลูกทีมยังคงไม่เบื่อกับการได้แชมป์ พวกเราต้องตอบสนองด้วยความภาคภูมิใจ ผมจะพูดกับนักเตะในช่วงต้นสัปดาห์ ทุกๆอย่างต้องเริ่มต้นที่ตัวผม ต้องตระหนักถึงสถานการณ์ และทำงานในส่วนที่พวกเราต้องกลับมามีประสิทธิภาพอีกครั้ง คริสตอฟ กอลเตเย่อาจโดน PSG ปลดเร็วๆนี้ ล่าสุดแพ้คาบ้านอีกนัดในศึกลีกเอิง ปารีสแซงต์แชร์แมงพลาดท่าพ่ายให้กับลียง 0-1 ในศึกลีกเอิงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ทำให้ยอดทีมจากปารีสแพ้คาสนามปาร์คเดอแปลงเป็นนัดที่ 2 ติดต่อกัน กรณีดังกล่าวทำให้สถานการณ์เรื่องอนาคตของเทรนเนอร์รายนี้กลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง แม้ก่อนหน้านี้กระแสจะลดลงมาหลังพาทีมตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีก